สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube จูโบมาครับ
นี่
วันนี้จะพาไปดูการเตรียมอุปกรณ์ออกไปไลฟ์สดนะครับ ว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ในการไลฟ์สด คือคนบอกว่าอาจจะแบบมือถือง่ายๆก็ไลฟ์ได้ครับ แต่ถ้าเป็นงานคุณภาพที่ดีๆหน่อย บางทีไมค์ก็อาจจะเป็นตัวสำคัญนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างครับ อันนี้มือมือมือสองเลยนะนี่ผมบอกเลย
เทปมือสอง
มือสอง มือสองครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีอะไรบ้างครับผม
โทรศัพท์แค่นี้แหละไปไลฟ์สด
ฮะ
นี่แค่นี้แหละโทรศัพท์ไปไลฟ์สด
โอ้เสียงมันไม่ดีลมเข้ามันก็เสียง
ก็เอ่อเป็น wireless ครับ เป็น wireless เป็น wireless แล้วแต่มีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นไป
อืม
Sony Sennheiser ว่าไปพวกเหมือนจะขายของเลยเนาะ
อ๋อครับ
wireless wireless ก็ต่อต่อ
ไวเลส
wireless เข้าเจ้าไอโทรศัพท์มือถือช่องไมค์เขาแหละครับ
แล้วทำไมทำไมเราไม่ใช้พวกไอ้ Saramonic อะไรแบบไม่ติดตามคอตามอะไรอ่ะ
อ๋อไอ้อันนั้นก็ดีนะ อันนั้นยิ่งจะง่ายเลย เพราะมันเสียบเข้าตรงนี้เลยแต่พอดีเราเราเราว่าเรามีอุปกรณ์ของเราอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเรามีอุปกรณ์ไอ้นี่อยู่แล้ว
ครับ คือคืออย่าง Saramonic ก็เห็นยูทูบเบอร์เขาใช้กันเยอะ แล้วก็ใช้ได้ดีเลย
อืม
ใช้ได้ดีเลยแหละครับ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงด้วย แต่ว่าเพียงแต่บอกบอกว่าเผื่อใครที่มีมีอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ เราไปซื้อให้สิ้นเปลืองกันทำไม
จะ <laughs> ไม่ต้องซื้อใหม่
อ่า
แล้วก็อาศัยไอ้ความรู้ของเราหน่อยนะครับ มันก็ใช้ใช้ได้
ครับ
ครับ
เป็นอะไรอันนี้ อันนี้ อันนี้คืออะไรนี่
อันนี้ตัว record เสียงครับ
อ๋อ ตัวบันทึกเสียง
คือ คือบางทีเนี่ยโทรศัพท์ผมต่อแล้ว wireless wireless โดยตรงเข้ากับไอ้ตัวตัวเนี้ย
ตัวมือถือ
ตัวมือถือเนี่ย สัญญาณมันจะเบาไป มันจะ drop คล้ายๆกับเวลาเราต่อไมค์ไมค์คอนอ่าไอ้พวกไมค์เนี่ยคอนเดนเซอร์พวกเนี้ยมันต้องมีไอ้ตัวตัวก็เรียกว่าเร่งเสียงมันหน่อยหนึ่งนะ Phantom สี่แปด อะไรพวกนั้นอะแต่ถ้า Phantom สี่แปด
อ๋อ
มาต่อตรงใส่นี่ไม่ได้นะ พังนะ <laughs> อย่าไปหาทำนะครับ <laughs> ก็เลยใช้เป็นตัว record recorder นี่แหละครับ บันทึกเสียงเข้าไปเออเอาเสียงจาก recorder นี่เข้าไปแล้วคุมย่านเสียงมันได้หน่อยครับ
อืม
แล้วมันก็เป็น mix ในตัวนะครับ เราอาจจะใช้หลาย
อ๋อ
ๆ ตัวหลายพิธีกรแล้วก็ใช้ไมค์ได้หลายตัวด้วย
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
อุปกรณ์ก็ประมาณนี้
แค่นี้แหละแล้วก็อาจจะมีไอ้ไม้กันสั่นหน่อยนึง
ครับ อ๋อ ไม้กระสัน
มีไม้กันสั่นหน่อยนึงแล้วก็พวกอุปกรณ์จับยึดกับไม้กันสั่น มันจะได้ถือเป็นชุดเดียวไปเลย ประมาณนั้นครับ ลองดู
อันนี้อะไรนะ Sennheiser
ครับผม
อ๋อ
อันอันนี้งานของออฟฟิศเขานะครับ ขโมยออฟฟิศมาใช้ทำไลฟ์สด
ตัวล่าสุดก็ขโมยออฟฟิศก็
ขโมยเข้ามา
ก็งานออฟฟิศไลฟ์สดกับวิทนี่ไง
เอาเราออกไลฟ์สดออฟฟิศ
Sennheiser จี สี่ ใช่ไหม อีดับเบิลยู
ใช่
จี สี่
ครับเก็บได้
จีโฟร์
เดี๋ยวมาตามหา
ก็ ชุดหนึ่งก็ ก็สองสองชุดก็ครึ่งแสนนะครับเนี่ยตัวนี้ครึ่งแสนนะ
รับรับงานเท่าไหร่เนี่ยรับงานห้าร้อย
ห้าร้อยครับผมเนี่ยไงเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ย ทำไมเอาแพงจังเลยดูอุปกรณ์เลยครับเนี่ย ตัวไหนนะตัวใหม่หนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ครับ
ครับ
ครึ่งแสนนะครับ
หนึ่งแสนเลย
ชุดนี้นะครับชุดหนึ่งก็จะมีตัวตัวส่งกับตัวรับ นะครับ
receiver กับ transmitter
อ่าเอาง่ายๆคือบางคนไม่รู้ศัพท์พวกนี้หรอกมีตัวส่งกับตัวรับก็เหมือนไมค์ลอยครับมีตัวส่งกับตัวรับ
ครับ ครับ อ่า
นะครับนี่ครับอุปกรณ์ก็จะมี
ครับอ่า
สายไมค์มีไมค์
ครับ ครับ
อ่า
แต่จริงๆครับมือถือเครื่องเดียวก็ไปจวดเลยครับถ้าไปคนเดียว
ใช่
อันนี้พอดีผมมีพิธีกรไปด้วย
บางทีการที่แบบ อะไรนะไปคนเดียวอ่ะไมค์ก็คนนึงก็ต้องถือถือโทรศัพท์ก็ไลฟ์อยู่แล้วก็ไม่เห็นหน้าคนพูด
อืม อืม ครับ
อ่าได้ยินแต่เสียง
อืม
กับกล้องแล้วแต่เทคนิคของใครของมันครับ
ครับ
อืม อุปกรณ์ก็เยอะแยะครับกล่องเสียงสาย
ครับ
กันพลาด
ฮะ ของ
ครับ
โซนี่
นี่ก็จะเป็นชุด wireless ไมค์ wireless ของ Sony
โซนี่ครับใช้ด้วยกันไม่ได้นะ
ข้อดีของของสองตัวเนี้ยอ่าตัวตัว Sony ครับอ่าตัว Sony
ครับ
ตัว Sony สามารถฟังเสียงได้นะครับมันจะมีช่องฟังเสียง
มีอ่ามีเอาฟังได้เลย
อ่ามัน
มอนิเตอร์
เนี่ยครับสามารถฟังเสียงได้เลยครับแต่ตัวนี้ไม่มีครับ
ไม่มีแป๊บ
ไม่มีตัวไม่มีที่ฟังเสียงนะ
ครับ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมาอาศัยฟังจากชุด
ชุดนี้
record ชุดพวกนี้
หรือไม่ก็ ฟังจากถ้าต่อจากกล้องก็ฟังจากกล้อง
ฟังจากกล้อง
อ่า
ก็ว่ากันไปครับ
ครับแล้วแต่แล้วแต่
มั่วๆครับมั่ว
แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันพวกเนี้ย
ๆมันไม่มีอะไรตายตัวครับจะบอกเลย
อ่าครับ ก็นี่ครับอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ครั้งหนึ่ง
ครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่แบบเอ้ยซื้อมาแล้วเป็นชุดอย่างนี้นะคืออันเนี้ยคือเราทำที่เก็บอุปกรณ์ นะครับที่เก็บอุปกรณ์ ทำให้มันดีๆหน่อยนะครับ
ครับ
ของราคาไม่ใช่หลักร้อย
ครับผม
กูจะมาเก็บเออเก็บไงก็เก็บไปไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับ
เออ ใช้งานได้เป็นสิบยี่สิบปีอ่ะผมบอกเลยพวกเนี้ย
ครับ
นี่คืออะไรครับผมต่อ
รับต่อครับผม
ต่อไมค์
รับต่อลองต่อดูครับผม
อืม ก็เนี่ยอุปกรณ์เนาะ
ครับ
อุปกรณ์ไลฟ์สดก็จะ
เราก็ต้องทดสอบก่อนออกไปไปทำงานครับผม
ก็ต้องเช็คอุปกรณ์ก่อนไม่ใช่ออกไปหน้างานแล้วบอกว่า
นู่นนี่นั่นไม่ได้ครับ
เออ เฮ้ยเกิดปัญหาไม่ใช่เราต้องเช็คไปก่อนนะครับก็อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะ
เบ็ดหมด
โอ้ฐานหมด
เมื่อกี้ยังเต็มเต็มอยู่เลยนะ
มันหลอกมันหลอก
โอ้ ต้มกันด้วย
นี่ครับ อุปกรณ์ อันนี้จะเป็นตัวส่งนะครับ เนี่ยครับ ตัวส่งก็จะเสียบไมค์ไว้นะครับ ก็ติด
เช็คเช็ค
อาจจะติดไว้ข้างหลัง แล้วก็สายขึ้นมาไว้กับคอนะครับ ก็เนี่ยเช็คกำลังเช็คอยู่ครับว่าจะเป็นยังไงครับ ใช้ได้ไหม
ครับ ตรงนี้ใช้
ตอนนี้ใช้เป็นไมค์กี่ตัว ตัวเดียว
ตัวเดียวครับจริงๆมันก็จริงๆครับตัวเดียวถือเอาคุยกันไปครับผมง่ายกว่าครับ
อ๋อ ใช้ตัวเดียวก็ถือถือเลย ง่ายๆใช่ไหม
ครับ Input setting สามสี่ครับ
อืม
ผมใช้เป็นช่องสามสี่เอาครับ
สามสี่มันจะเป็น
ครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นของ Sennheiser ซึ่งของ Sony ผมหาไม่เจอครับลองมาใช้ตัวเอา
โซนี่ไม่มี
มันอยู่ในกล่อง
รู้สึกว่าโซนี่ตัวตัวแจ็คตัวนี้ไม่มีนะ
ครับ
หรือเปล่า
อืมนี่ไงเจอแล้วครับเจอแล้วครับ
อ๋อ ใช่ไหม
ใช่ดินี่อุ้ยลองดูก็ได้ดิ
ต้องต้องต้องลองดูว่ามันจะเข้าไหมเพราะแจ็คอันเนี้ยมันบางทีมันไม่เหมือนกัน
มันจะรับไหม อืม
ชอบมีปัญหาตรงนี้แหละ
บัตรกีเหมือนกัน
อืม
ลองครับลองลอง
นี่ครับอุปกรณ์ต้อง
ของเยอะครับ
ต้องลองก่อนออกไปใช้งานจริงครับ
ครับคือถ้าถ้าเซตไอตัวนั้นนะได้แล้วแหละครับแต่ผมจะใช้ตัวนี้เฉยๆครับ
อืม
มีเหตุผลบางประการ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดใช้ตัวนี้ไม่ต้องต่อนี้ก็ได้เดี๋ยว
เอาจากมอนิเตอร์เข้าแล้ว
เอาพุทก็นี่เข้านั่นเลย
กลัวมันเบาไง
อันนี้ แจ็คเคยลองแล้วใช่ไหมแจ็คตัวนั้นไงตัวอ่ะไม่ไม่ไม่ตัว
นี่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 
อาร์ เจ เจ็ด อะ
ถ้าไม่ใช่ อาร์ เจ เจ็ด ก็นี่ก็ได้นี่
เอ้ยมัน อาร์ เจ เรียกอะไรนะตัวสีแดงอะ
เอ อาร์ เซเว่น อะไรนั่นแหละนี่ก็ได้นี่อืมอืม
เออ อ๋อมือถือมัน
นี่ก็ได้นี่
อ๋อมือถือมันเป็นอ่าครับ
Type C
มือถือเป็น Type C มันไม่มีแจ็คไอ้
ครับ
สามจุดห้า ใช่ไหมเขาเรียก
ใช่เป็น Type C
อ่า Type C ก็ต้องมีตัวแปลงเหมือนเหมือน
มันก็จะวันนี้ว่าใช้ได้
iPhone ใหม่ๆครับ iPhone เจ็ด ใช่ไหม
นะเออครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองแบบนี้ดูกัน
ที่ไม่มีหูฟังอ่ะต้องเสียบที่เดียวกันกับสายชาร์จเนาะ
ครับผม ครับ
นี่ครับอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้แหละครับนี่ครับก็ยังไงก็ดูกันครับว่าแต่ละงานเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันมีการลงทุนหมดแล้วครับการทำงานค่าแรงค่าอุปกรณ์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ